สวัสดีครับผมนอทบ้านกูเองกลับมาอีกครั้งกับรายการใครไม่รู้ทำข้าวให้กินรายการที่เราจะเอาอุปกรณ์ทำอาหารไปให้คนที่เขาทำอาหารเป็นเพราะว่ากูเนี่ยทำไม่เป็นนะครับ EP นี้นะครับมาเป็นเมนูง่ายๆ simple simple นะนั่นก็คือข้าวต้มหมูสับ เมนูข้าวต้มหมูสับเนี่ยเป็นเมนูที่เหมือนจะง่ายๆ และเป็นเมนูที่ถูกลืมเนอะเราจะนึกถึงมันก็ตอนอะไรอะตอนที่กลางคืนดึกๆแล้วมึงไม่รู้จะแดกอะไรแล้วจริงๆอ่ะมึงนึกถึงร้านข้าวต้มกุ้ยหรือแบบตอนเช้าสัสๆแล้วแบบว่าเราเช้าเนี้ยเราต้องออกไปเรียนเช้านะหรือออกไปทำงานเช้านะแต่ไม่มีที่อะไรเปิดแล้วจริงๆมึงก็ต้องแดกข้าวต้มนึกออกไหมหรือตอนที่เราไม่สบายเนอะเราเจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ยจะนึกถึงข้าวต้มเนอะเรียกได้ว่าเป็นเมนูที่เราจะไม่ได้นึกถึงแต่ว่ามันมีประโยชน์ของมันอยู่เสมอโดยที่เราจะเห็นค่ามันก็ต่อเมื่อเรามองเห็นนะครับวันนี้นะครับก็เตรียมอุปกรณ์มามากมายเลยไม่ว่าจะเป็นหมูสับนะแล้วก็มีไข่ต้มด้วยแล้วก็มีผักชีหัวหอมนะครับแล้วก็คนอซุปก้อนใดๆเพื่อเอามาทำเมนูข้าวต้มนี้นะครับแล้วก็ EP นี้ได้โต๊ะลายดอกไม้น่ารักมากนะครับจากแบรนด์ PDM นะครับก็จะเป็นแบรนด์ที่ชอบเอาอะไรไทยๆเนี่ยมาทำให้มัน modern ขึ้นเนอะอย่างอันนี้มันก็เหมือนพวกโต๊ะร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะพวกโต๊ะร้านก๋วยเตี๋ยวสีแดงแต่ว่าเอามาทำใหม่ให้มันกลายเป็นทรงดอกไม้น่ารักนะครับก็เข้าไปติดตามได้เลย วันนี้ ผมเล็งไว้แล้วว่าจะต้องเป็นคนนู้น คุณเห็นตรงนั้นไหมมีพนักงานกวาดขยะเนาะนี่แหละคือตัวแทนของคนที่อยู่กับเรามาเสมอทำทุกวันทำอยู่ตลอดแต่เราจะเห็นค่าก็ต่อเมื่อเราเห็นค่าเขานะครับ สวัสดีครับ <laughs> โอเคพอดีวันนี้ผมมาถ่ายรายการชื่อว่าใครไม่รู้ทำข้าวให้กิน คุณพี่หรือคุณน้องดีเนี่ยคุณน้องแล้วกันหน้าเด็กมากเลยทำข้าวต้มเป็นไหม
พอได้ค่ะ
เคยทำข้าวต้มกิน
เคยอยู่ค่ะ เคยช่วยแม่ทำ
โอ้ยน่ารักนะคือวันนี้เราอยากให้ชื่ออะไร
เนค่ะ
ชื่อเนนะอยากให้เนทำข้าวต้มให้เรากินหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
นะเดี๋ยวมีค่าจ้างให้นิดหน่อยอะไรอย่างงี้นะเดี๋ยวเราไปหาที่ทำข้าวต้มกันโอเคสวัสดีครับวันนี้ต้องทำข้าวต้มหมูอันนี้คือเราเพิ่งเลิกงานเหรอ
ใช่ค่ะเพิ่งเลิกงาน
โอเคแล้วทำงานตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
อ๋อทำงานตั้งแต่เที่ยงอะค่ะ
เราทำเป็นคนกวาดถนนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วหน้าที่ตั้งแต่เที่ยงจนถึงตอนนี้คือเราทำอะไรมันก็คือกวาดไปเรื่อยๆกวาด2รอบ
ใช่ค่ะ กวาดสองรอบค่ะ ใช่
อ๋อคือเรากวาดเส้นเดิมซ้ำอีกทีหนึ่งเหรอเพราะอะไรอ่ะ
ใช่ค่ะ กวาดรอบแรกไปเดี๋ยวมันก็มีลมมีอะไรอย่างเงี้ย มันก็รกค่ะ
ในระหว่างคุยทำไปด้วยก็ได้นะสิ่งแรกที่ต้องทำคือไอเห็ดปะเห็ดมันต้องแช่น้ำใช่ไหมนี่ช่วยนี่เป็นเห็ดแห้งนะ
ค่ะ
ต้องใส่กี่อันดีวะ ต้องท่วมไหมระวังเหลือน้ำไว้ต้มด้วยนะใส่นิดเดียว
หั่นอยู่แล้ว
โอเค
แล้วมีมีดไหม
เฮ้ย อันนี้แช่ไว้เนอะมีดก็ไม่มีกูก็ใส่ไปอย่างนี้แหละ โอเคคุยต่อก็คือแล้วเราเที่ยงถึงกี่โมงนะที่เราต้องทำอ่ะ
ทุ่มหนึ่งค่ะ
เที่ยงหนึ่งทุ่มหนึ่งกวาด2รอบเราเริ่มกวาดตั้งแต่ตรงไหน
ซอย7อะค่ะรัชดาค่ะ
อ๋อรัชดาซอย7ไปถึง
บิ๊กซีค่ะหน้าบิ๊กซี
บิ๊กซีไหน
บิ๊กซีรัชดา
บิ๊กซีรัชดาบิ๊กซีรัชดาบิ๊กซีรัชดาอยู่ตรงไหนวะ
ประมาณ500 เมตร
เที่ยงแล้วบ่ายโมง2โมง3โมง4โมง5โมง6โมง1ทุ่ม7ชั่วโมงแปลว่ารอบหนึ่ง500 เมตรเนี่ยใช้เวลากวาด3ชั่วโมงครึ่งประมาณนั้น
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม สิ่งที่เรากวาดส่วนใหญ่มันเป็นอะไรเป็นใบไม้เหรอหรือว่า
ใช่ค่ะใบไม้ส่วนมากจะเป็นใบไม้แล้วก็ขยะนิดหน่อย
ขยะนี่คือเช่นอะไรบ้างที่คนเขาทิ้งกัน
พวกแก้วน้ำถุงพลาสติกอะค่ะ
พวกนี้เยอะไหม
เยอะอยู่ค่ะ
ซึ่งเวลาเราเห็นแล้วเรารู้สึกไงแบบพวกนี้แม่งทิ้งทำไมวะอะไรเงี้ยป่ะวะอะไรเงี้ยป่ะว้ายหวาดเสียวหวาดเสียวหวาดเสียว
มันลื่น
เอาวางไว้ฝั่งนี้แล้วกันปึ๊บเปิดเลยไหม
เปิดได้เลยค่ะ
โอเค
ไม่ต้องแรงมากก็ได้พอ
โอเคเราใช้น้ำแค่นี้วิธีการทำข้าวต้มคือยังไง
ใส่ข้าวก่อน
ใส่ข้าวก่อน
ต้มข้าวก่อน
อ๋อต้มข้าวก่อนคือข้าวมันต้องนิ่มใช่ไหมมันเลยต้องใส่ก่อน
ใช่ค่ะ
อ๋อหรือว่าต้องใส่รสดีก่อน
ใส่อันนี้ก่อน
โอเคแปลว่าเคยทำจริงนะเพราะว่าไอ้พวกนี้มันก็จะมีรสชาติของมันเนาะ
ใช่ค่ะ
ปกติคือเราทำเมนูนี้ให้ใครกินอ่ะ
กินเองค่ะ
กินเองนะอยู่กับใคร
อยู่กับแม่ค่ะ
อยู่กับแม่2คนเนาะปีนี้เราในอายุเท่าไหร่ละ
23ค่ะ
23ก็รุ่นพอๆกันแล้วเราทำอาชีพนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
18ค่ะ
18โอเคนี่ใส่ลงไปแล้วแล้วต้องใส่2ก้อนเลยเหรอ
หนูก็ไม่รู้
แล้วปกติเราใส่
ปกติหนูใส่เป็น
เป็นตักเอาเป็นตัก ก็ลองดูว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะแล้วเราเป็นคนที่ไหนอ่ะเป็นคนกรุงเทพไหม
ใช่ค่ะ
บ้านอยู่แถวไหน
บ้านอยู่ประชาสงเคราะห์ค่ะ
อ๋อไกลปะวะ อ๋อก็คือแถวนี้เลยโหเกิดในเมืองเลยนะย้อนกลับไปคนที่เขาทิ้งพลาสติกทิ้งขวดอะไรพวกนี้เรารู้สึกยังไงเขา
กินแล้วทำไมไม่ทิ้ง
กินแล้วทำไมไม่ทิ้งนะ แล้วเขาจะไปทิ้งที่ไหนดีอ่ะแบบถังขยะสาธารณะอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะมันมีถังขยะสาธารณะบางทีก็มีถุงดำแต่ก็ยังมีขยะ
เนาะแล้วคือถ้ากวาดใบไม้กวาดอะไรเราเข้าใจได้นะแต่ทำไมไม่ต้องมีขวดพวกนี้ใช่ไหมแล้วเราคิดว่ามันจะแก้ไขปัญหายังไงดีให้เขาเก็บใส่กระเป๋าตัวเองไว้หรือไง
หนูก็ไม่รู้มันแก้ไม่ได้มันอยู่ที่จิตสำนึกมากกว่า
อยู่ที่จิตสำนึกนี่เอาแล้วเอาแล้วนี่แล้วคือของพอเรากวาดเสร็จอะมันก็จะมีคิวต่อไปอย่างนั้นใช่ปะ
ใช่ค่ะของหนูเป็นรอบบ่ายค่ะแล้วก็จะมีรอบเช้าก่อนหน้านี้
แล้วหลังจากนี้ใครจะมากวาดต่อเราก็จะมีคิวหนึ่งใช่ไหม
ไม่มีแล้วค่ะจะมีเป็นรอบเช้าเลยตี 5
อ๋องั้นแปลว่าขยะหลัง6 โมงเป็นต้นไปมันจะไม่ถูกกวาดจนกว่าจะตี 5
ใช่ค่ะ
อ๋อนะก็นั่นแหละก็ถ้าใครฟังตรงนี้ก็คือถ้าหลังจาก6 โมงขึ้นไปอ่ะคุณพยายามอย่าแบบทิ้งอะไรเลยนะคุณเก็บเอาไปทิ้งที่บ้านดีกว่าเนาะ ไหน อย่างนี้ดีไหมนี่กูถือให้อย่างนี้เลยนี่ EP นี้เทคนิคคือต้องต้มกี่นาทีอะข้าว
ไม่ได้ไอ้นี่เลยกะเอา
กะเอาอ๋อปกติกินข้าวต้มใส่ไข่ต้มปะ
ดูเอาใช่ ไม่ใส่
ไม่นะแต่เอามาแล้วใส่ไม่ใส่ก็ได้ลองดูแล้วกันนะ
อันนี้ยังไม่ได้นะต้มไปก่อน
เราคิดว่าน่าจะประมาณสักกี่นาทีดีเผื่อเป็นสูตรอย่างมีคนทำตามไง
อันนี้ข้าวมันไอ้นี่แล้วเนาะ
ข้าวมันไอ้นี่คืออะไร
<laughs> ข้าวมัน มันเป็นข้าวที่แบบเป็นเม็ดแล้วไง
ข้าวที่เป็นเม็ดแล้ว
ใช่
แล้วข้าวปกติมันไม่ได้เป็นเม็ดเหรอ
<laughs> ไม่มันเป็นแบบข้าวสารไงปกติอะบางคนเขาใช้ข้าว
อ๋อใช่เหรอคือเขาทำข้าวต้มเขาใช้ข้าวสารลงไปเลยเหรอ
บางทีเขาก็ใช้ใช่
รอ อ๋อแล้วปกติเราทำอย่างนั้นปะ
ไม่ค่ะ
อ๋อปกติเราก็ใช้ข้าวอย่างนี้อยู่แล้วซึ่งแบบนี้มันจะเร็วกว่าเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคเรารู้สึกว่าอาชีพกวาดถนนน่ะมันเป็นอาชีพที่โคตรสุดยอดเลยเว้ยคือมันเป็นอาชีพที่ถ้าไม่มีคนกวาดอะถนนยังไงมันเละคุณออกไปทำงานไม่ได้คุณออกไปทำใช้ชีวิตไม่ได้เลยซึ่งแบบรู้สึกว่ามันเป็นอาชีพที่แบบสุดยอดอะมันไม่ค่อยมีคนเห็นนะว่าเราแบบสุดยอดอะเราชื่นชมมากนะถามเรื่องค่าแรงได้ไหมว่าคนกวาดถนนได้ค่าแรงยังไง
ได้เป็นเงินเดือนอะค่ะ
คือเป็นแบบพนักงานประจำเลยป่ะหรือเป็นฟรีแลนซ์อย่างนั้น
ยังไม่ประจำค่ะก็คือตอนนี้เป็นพนักงานชั่วคราวอยู่
ซึ่งอาชีพนี้มันมีทั้งพนักงานชั่วคราวและพนักงานประจำ
ใช่ค่ะ
โอเคต้องทำไปนานแค่ไหนถึงได้เป็นพนักงานประจำ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันก็ต้องดูเพราะว่าก็มีคนมาก่อนเราก็เรียงลำดับกันไป
อ๋อก็แปลว่าอยู่ที่อายุงาน
ใช่ค่ะ
ถ้าคนเก่ายังไม่ออกเนี่ยยังไงเราก็จะไม่ได้เป็นพนักงานประจำเด็ดขาดประมาณนั้นป่ะ
ค่ะ
โอ้โหวงการนี้แม่งโหดนะแปลว่ามันมีโควต้าของมันว่าพนักงานประจำมีได้กี่คน
ใช่ค่ะ
มีได้กี่คน
หนูก็ไม่รู้เหมือน
ไม่รู้เหมือนกันเนาะเขาเรียกว่าอะไรนะที่ไม่ใช่พนักงานประจำเรียกว่าอะไรนะ
ลูกจ้างชั่วคราว
ลูกจ้างชั่วคราวลูกจ้างชั่วคราวมีสวัสดิการอะไรบ้าง
มีเบิกจ่ายค่ารักษา
เบิกจ่ายค่ารักษาเช่นป่วยเป็นอะไรเป็นมะเร็งเบิกได้ไหม
เบิกได้ค่ะ
จริงเหรอโหก็ดีอ๋อคือเบิกได้ทุกอย่างเลย
ลูกก็เบิกได้
หมายถึงว่าถ้าเรามีลูก
ใช่
แล้วเราได้ค่าเกี่ยวกับลูกเท่าไหร่
ก็เข้าโรงพยาบาลก็ถ้าไม่เสียค่าส่วนต่างก็คือเสียแบบนอนโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยก็
นี่เทคนิคเป็นแบบเป็นก้อนด้วยนะเป็นหมูก้อนนะไม่
นอนโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยก็เขาก็จะจ่ายให้อ่ะค่ะ
ซึ่งเรามีลูกแล้ว
ใช่ค่ะ
ลูกกี่ขวบแล้วเนี่ย
7 ขวบ
โอ้ยกำลังวัยกำลังน่ารักนะก็คือสามารถเบิกได้ 100% เลยปะ
ไม่ค่ะไม่ทั้งหมด
มันพอจะเบิกได้แต่มันไม่ได้ครอบคลุมเนาะแล้วถ้าเป็นพนักงานประจำเนี่ยข้อแตกต่างมันคืออะไร
ใช่ ก็คืออันนี้เราต้องสำรองจ่ายไปก่อนนะ
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นแบบว่าประจำก็คือเขาไม่ต้องสำรองจ่ายเลย
แต่ว่าก็ไม่ได้ 100% เหมือนกันปะ
ไม่อันนี้เขาไม่ต้องจ่ายเลยสักบาทหนึ่ง
ไม่ต้องจ่ายอะไรเลยอู้ดีนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าอาชีพคนกวาดถนนนะมันโคตรสำคัญไงมันเลยแบบว่าถ้าเขาเจ็บป่วยอะไรขึ้นมาแล้วถ้าไม่มีแรงงานตรงนี้มาทำอ่ะแล้วใครจะทำนึกออกป่ะมันต้องเป็นพวกเขาจริงๆเว้ยนะเปรียบเทียบกับข้าวต้มนะที่แบบว่าเวลาเราเจ็บป่วยอ่ะใครจะมาช่วยเรากินง่ายๆอ่ะนอกจากข้าวต้มอ่ะมันคือเป็นแบบสำคัญจริงๆอ่ะนี่โอ้โห
ใช่ค่ะ
เนื้อหมูลงไปแล้วนะตรงนี้เทคนิคคืออะไรในการบีบหมูลงไป ไม่มีเคยทำเมนูนี้ให้ลูกกินไหม
ไม่เคย
แล้วแต่เราทำเคยทำกินเองนะ
ใช่ค่ะกินได้คนเดียว
กินได้ทำไมอ่ะ
ไม่ค่อยกล้าทำให้ใครกิน
โอ้ อ๋อเหรอแล้วปกติลูกเรากินอะไรอ่ะ
กินข้าวผัด
ให้คุณแม่ทำเหรอ
ให้หนูทำข้าวผัด
อ๋อเราเป็นคนทำเองแต่เราปกติเราชอบทำข้าวผัด
ใช่ข้าวผัดผัดกะเพราอะไรเงี้ยต้มจืด
ข้าวผัดแบบกะเพรานะ แล้วเราปกติเรากลับไปหาลูกทุกวันเลยไหม
ใช่ค่ะ อยู่ด้วยกัน
ลูกเรียนชั้นอะไรละ
ขึ้นป.2 ค่ะ
อย่างนี้คือที่แตกต่างกับพนักงานอิสระกับพนักงานประจำก็คือเป็นเรื่องของการเบิกค่าใช้จ่ายล้วนๆใช่ไหม
ประมาณนั้นค่ะ
โอเคแล้วเงินได้เท่ากันไหมเท่าไหร่บอกได้ไหมต่อเดือนคนกวาดถนน
12,000ค่ะ
12,000โอเคนะโอเคอยู่ 12,000 บวกเบิกค่ารักษาพยาบาลได้
เบาเบาหน่อยได้ไหม
เบาไฟนะเบาไฟถ้าไฟแรงไปจะเกิดอะไรขึ้นต่อข้าวต้มเรา
ไม่ค่ะ
ไม่เนาะ
เริ่มไหม้แล้ว
เอาหมายถึงไม่เกิดอะไรขึ้น
<laughs> ไม่
หมายถึง
ตูดหม้อไหม้
อ๋อตูดหม้อไหม้นะโอเค
อันนี้เราใส่เห็ดเลยนะ
นี่เห็ดนิ่มแล้วนะแล้วเดี๋ยวผักเราค่อยมาโรยข้างบนทีหลังใช่ไหม นี่คือใกล้เสร็จแล้วปะ
ใกล้แล้วค่ะ
โหมันง่ายเนาะเราทำงานตั้งแต่อายุเท่าไหร่18
ใช่ค่ะ
แปลว่าเราเรียนจบม.6 อะไรประมาณนั้นปะ
จบม.6 ค่ะ
เราคิดอยากจะออกมาทำงานเองหรือว่าอะไร
ก็ถ้าเรียนต่อมันก็ต้องแบบหนูมีลูกแล้วด้วยไง หนูก็ทำงานดีกว่าค่ะ
เนาะแล้วที่จริงเรามีด้านที่เราแบบอยากไปเรียนอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่ได้คิดเลยค่ะ ตั้งแต่มีลูกก็คืออยากทำงานมีเงินมากกว่า
เนาะ นะพอเรามีลูกทุกอย่างมันทุ่มให้ลูกจริงๆนะเหมือน EP เก๊กฮวยเลยแบบ EP ก่อนๆก็มีคนนึงเป็นแบบคุณพ่อตั้งแต่มีลูกก็แบบลุยงานอย่างเดียวเลยนะแล้วปกติเราทำข้าวให้คุณแม่กินบ้างไหม
ส่วนมากจะเป็นกะเพราอะค่ะ
หลักๆคนทำข้าวที่บ้านคือเราปะ
แม่
แม่ <laughs> แปลว่าเราแบบถ้าแม่ไม่อยู่เมื่อไหร่เราทำกินเอง
ใช่ค่ะ
นะโอเคเราได้ถ่ายทอดวิชามาจากแม่บ้างไหมแบบแม่สอนทำข้าวไหมช่วยหยิบแบบ
หนูไม่ค่อยชอบทำเท่าไหร่
ผมไม่ใช่เจ้าทำนะแต่วันนี้อุตส่าห์มาทำให้ดีใจมาก นี่ว้าวแล้ววัยคนที่มาทำอาชีพเนี่ยส่วนใหญ่อายุเท่าไหร่กันบ้าง
ส่วนมากเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นวัยรุ่นเนี่ยแหละค่ะ
เหรอคนวัยรุ่นเยอะกว่าเพราะอะไรอ่ะ
ใช่ค่ะ เข้างานง่ายด้วยค่ะ แล้วก็สวัสดิการดี
เข้างานง่ายนี่คือยังไง
ก็เรายังวัยรุ่นอยู่ไง
พอวัยรุ่นก็เลยแบบว่าเขารับง่ายกว่า
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคเรทเนี้ยมันเป็นทั่วกรุงเทพป่ะไอ้ 12,000 เนี่ย
ใช่ค่ะ
โหอย่างนี้คนที่กวาดในที่ที่มันแบบฮิตๆที่ขยะเยอะๆก็ซวยดิ
อันนั้นหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เราเลือกทำเลได้ป่ะว่าเราอยากทำ
ไม่ได้ค่ะ
ที่ไหนไม่ได้นะคือเขาจะส่งเราไปเอง
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมเราเนโชคดีจังเลยที่บ้านอยู่แถวนี้แล้วก็ได้กวาดแถวนี้
อ๋อ มันเป็นเขตอะค่ะ หนูอยู่เขตดินแดง
อ๋อถ้าชื่อเราอยู่เขตไหนเรามีแนวโน้มที่เราจะได้กวาดแถวนั้น
ก็เราสมัครเขตไหนก็ได้อยู่เขตนั้นค่ะ
อ๋อโอเคซึ่งบ้านเราอยู่แถวนี้อยู่แล้วด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วบ้านเนี่ยคือเป็นที่ที่เขาหามาให้หรือเปล่าหรือว่าเราอยู่ที่นี่อยู่แล้ว
แฟลตค่ะ
แฟลตของเขา
ของยาย
แต่ยายไม่ได้อยู่ด้วยแล้ว
อยู่ด้วยค่ะแต่อยู่คนละห้อง
อ๋อ คือยายเป็นเจ้าของแฟลตเลย
ยายมี2ห้อง แบ่งให้หนูห้องหนึ่ง
อ๋อยายรวยดิ
แต่ก็ต้องจ่ายค่าเช่าเขา
อ๋อเราจ่ายค่าเช่าเขาด้วยโอ้ไม่ยายไม่ให้ห้องหลานหน่อยเหรอเดือนเท่าไหร่ค่าเช่าห้อง
ใช่ รวมๆแล้วก็ประมาณ 4,000 ค่ะ
4,000 นะ ขนาดแค่ไหน
กว้างอยู่ค่ะ เสร็จแล้ว
ว่า
ปิดได้เลย
เสร็จแล้วโอ้นี่น่ากินมากอุ้ยเหี้ยแมลงสาบวิ่ง กินด้วยกันไหม มีสองนะนี่น่ารักกินข้าวเย็นยัง
ได้ค่ะ ยังค่ะ
ยังนะเพราะว่าเราทำงานยิงยาวแต่เที่ยงยันทุ่มใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ข้าวเรายังไม่ได้กินนี่โห น่ากินนะเนี่ย นี่เราใส่ผักอะไรลงไปบ้าง
ใส่ต้นหอมกับผักชี
อ๋อใส่2อย่างเลยเนาะ
น้ำน้อยไปหรือ
น้ำน้อยไปใส่เพิ่มตอนนี้ยังทันนะอันนี้ไม่ออกทรงข้าวต้มออกทรงโจ๊กมากกว่า
น่าจะเป็นโจ๊กไปแล้ว
เอากูเปลี่ยน EP ก็ได้ EP นี้เป็น EP โจ๊ก นะ
อันนี้แกะให้หนูหน่อย
ได้งั้นใครจะถือไฟ <laughs> มึงถือมือนึงนะ นี่มาแกะให้ค่ะโอ้โห แกะไงดีวะโหในซองยังอุตส่าห์มีซองอีกนี่คนกวาดถนนโกรธแล้วนะแบบมึงจะมีซองที่ไหนหนาเดี๋ยวคนก็ทิ้งอีก
หนูชิมก่อนได้ไหม
ได้ อุ้ย เราขอโทษไอ้เหี้ยกูทำคนกวาดถนนงานเพิ่มเลย เหี้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เป็น <laughs> ขอโทษนะเดี๋ยวเรากวาดเองเราเองยืมไม้กวาดได้ไหม
ได้ค่ะ
โอ้อันนี้จานกูแล้วกัน
น่าจะใส่ อันนี้เยอะไปหน่อย
อ๋อเค็มใช่ไหมหรือ
ออกเค็มๆไม่เป็นไรค่ะ
เราจะใส่น้ำเพิ่มไหมล่ะ เราชอบเค็มนะเค็มอร่อยดี
พี่ลอง ชิมดูก่อน
เฮ้ยเรารอกินทีเดียวเลยโอเค เสร็จแล้วว้าว
ไปเดี๋ยวหนูกวาดเอง
อ้าวสอนงานเราหน่อยขอกวาดได้ไหม
ได้
<laughs> ไหนวิธีกวาดที่ถูกต้องคือยังไง
กวาดอย่างนี้
<laughs> เขาไม่ยอมแล้วอ๋อมือต้องงี้เพราะอะไรเราถึงต้องแบบดามไว้อย่างนี้ เพราะอะไรมีเหตุผลไหม
ไม่รู้ว่าหนูถนัดอ่ะ
แต่เห็นเขาก็ทำแบบนี้กันนะใช่ไหมอย่างนี้ มันต้องมีการเทรนไหมเพราะเราดูแบบเราดูห่วยมากเลย <laughs> ได้ไหมอ่ะโชว์มืออาชีพสักหนึ่งทีนี่อุ้ยเอ้ยมันดูง่ายมันดูเร็วเนอะทำไมกูดูทำช้าจังวะ แล้วนี่ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับกับเมนูข้าวต้มหมูสับของเนนะ อันนี้หกได้สวยมากเลยนะเนี่ยนี่ฝีมือกูนะ ว่าไม่ได้นี่ฝีมือกู <laughs> ที่เหลือเป็นฝีมือเนนะเดี๋ยวลองมาชิมกันดีกว่าปกติเรากินข้าวเย็นกี่โมงอ่ะ
เลิกงานถึงจะได้กินค่ะ
ก็สักประมาณแบบ 1 ทุ่มครึ่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นไง
อร่อยค่ะ
เค็ม <laughs> เดี๋ยวลองกินดูอ่ะ อร่อยไม่โม้ อร่อยมาก
หมูสุกไหมคะ
ถูกเพราะว่าผมเป็นคนชอบกินเค็มนะอร่อยจริง แล้วผมว่ากระเทียมเจียวเนี่ยมันทำให้อร่อยขึ้นอันนี้คือหมูเราไม่ได้หมักเลยนะใช่ไหมเราแค่ใส่คนอหมูอย่างเดียวเลย อร่อยแล้วปกติเรากินข้าวคนเดียวหรือว่าเรากลับไปกินพร้อมลูกพร้อมแม่
ปกติไปกินกับแฟนค่ะ
โอเคแล้วต้องเราได้โทรไปบอกเขาปะ
บอกแล้วค่ะ
เหรอโอเคแต่เขาเข้าใจเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคเขารู้ไหมเนี่ยมาถ่ายช่องอะไรยังไงอย่างงี้
ยังไม่รู้ค่ะเดี๋ยวค่อยกลับไปบอกค่ะ
อ๋ อแล้วเราบอกเขาว่าอะไรอ่ะ
ก็มาถ่ายคอนเทนต์กับพี่
เคยเห็นบ้างไหมช่องบ้านกูเอง ไม่เคย <laughs> เดี๋ยวตั้งแต่วันนี้ไปเนจะได้รู้จักนะนี่ก็คือหมูเนี่ยไม่ได้ปรุงเพิ่มนะคือปกติแล้วเนี่ยตามสูตรที่ผมเห็นในเน็ตนะเขาจะเอาไปแบบหมักถ้าไม่ฝาเขียวก็ซอสซีอิ๊วขาวอย่างเงี้ยแต่นี่คือใส่เน้นเป็นหนักที่คนอร์ซุปก้อนใส่2ก้อนเลยนะ
แต่ก็กินได้อยู่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่กินได้อร่อยชอบเลยแล้วสำหรับเราล่ะ
อร่อยค่ะ
ลองกินเห็ดมั่งนะ ว่าเห็ดมันหนาว่ะเป็นคนชอบกินกระเทียมเจียวไหม
ชอบค่ะ
เนาะแบ่งไปสักหน่อยไหม <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
เห็ดน่าจะหั่นก่อนนะตอนแรกหนูว่าปกติหนูไม่ค่อยใส่เห็ด
เนาะ แล้วเราคิดว่าเราจะทำอาชีพนี้ไปนานแค่ไหน
หนูก็ตอนนี้หนูขายของด้วยอะค่ะ หนูขายกาแฟตอนเช้า
เป็นร้านเราเองหรือว่าเป็น
ร้านหนูเอง
ขายอยู่ที่ไหน
หลังตลาดดินแดงค่ะหนูขายมานานแล้วแล้วก็ทำงานด้วย
คือ เป็นแบบอยู่ในตลาดหรือว่าเป็นตึกแถวอะไรงั้น
หน้าแฟลตอะค่ะมันเป็นหลังตลาดพอดีแต่เราขายอยู่หน้าแฟลต
โอเคคือไปเช่าที่เขางั้นปะ
ใช่ค่ะ
เช่าที่เท่าไหร่แถวนั้น
ประมาณ70 200อย่างเงี้ยแล้วแต่วันใช่
เหรอ ก็ไม่แพงนะแค่200-300แล้วขายดีไหม
ช่วงนี้ขายไม่ดีเลยค่ะ
ทำอะไรก่อนกันระหว่างทำอาชีพกวาดถนนหรือว่าทำร้านกาแฟก่อน
อ๋อขายกาแฟค่ะ
แล้วเราชอบอาชีพไหนมากกว่ากันระหว่างขายกาแฟหรือกวาดถนน
ก็ชอบทั้งสองอย่างค่ะ
ชอบทั้งสองอย่างนะโอเค แล้วคือขายกาแฟกับกวาดถนนอ่ะอันไหนรายได้ดีกว่ากัน
พอกันเลยนะตอนเนี้ยแต่ถ้าเมื่อก่อนขายดีมากเลยนะเมื่อก่อนใช่
แล้วเดี๋ยวนี้เขาไปซื้ออะไรกันอ่ะ
ร้านกาแฟมันเปิดเยอะด้วยพี่เหมือนมันทำง่ายอะค่ะมีร้านกาแฟมีร้านชาไข่มุกเต็มไปหมดเลย
เนาะ
มันก็เลยแย่งลูกค้ากัน
เราขายแก้วเท่าไหร่กาแฟ
25 บาท
25 บาทก็ถูกมากอะนะ
เพิ่งมาขึ้นค่ะปกติขาย20
แต่เราก็อุตส่าห์อยู่หน้าแฟลตแล้วนะลูกค้าก็คือจะเป็นคนในแฟลตอะไรประมาณนั้นป่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าแบบว่ารวมๆเราก็ได้2อาชีพเนาะ
ใช่ค่ะ
คือถ้าทำแค่ร้านกาแฟนี่แบบสามารถอยู่ได้ไหมในเมืองอย่างนี้
ถ้าเศรษฐกิจอย่างนี้ก็ไม่ดีอะพี่
ไม่ดีเนาะ หลายๆคนก็คือทำกวาดถนนเป็นอาชีพเสริมก็มีไหมคนอื่นที่เรารู้จักเนาะแล้วคนอื่นเขาทำอะไรกันที่นอกจากกวาดถนนอ่ะ
ใช่ค่ะ เขาก็ขายของตอนเช้าเหมือนหนูขายของทำงานเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยตอนเช้า
โหอย่างนี้เราทำวันหนึ่งกี่ชั่วโมงเนี่ยเพราะว่ากวาดถนนแล้วกวาดเที่ยงแล้วบ่ายโมง2 โมง 3 โมง 4 โมง 5 โมง 6 โมง 1 ทุ่ม7 ชั่วโมงแล้วขายกาแฟตั้งแต่กี่โมง
ขายกาแฟตั้งแต่ตี 5ค่ะถึง10 โมงหนูว่าเก็บแล้วก็คือตื่นมาตั้งร้านก่อนวันไหนเหนื่อยก็บางทีก็6 โมง
ตี 5 6 โมง 7 โมง 8 โมง 9 โมง 10 โมงใช่ไหม7 8 9 10 11 2เราทำงานวันละ12 ชั่วโมง กวาดถนนเราทำกี่วัน
หนูไม่ค่อยหยุดอะค่ะ <laughs> หนูก็
7 วันเหรอ
ใช่ค่ะ
รอเขาแบบไม่มีแบบกฎว่าห้ามทำงานเกิน6วันอะไรอย่างงี้เหรอ
อ๋อไม่มีค่ะเขาตั้งวันหยุดไว้ให้
เหรอ อ๋อจะเป็นวันหยุดที่แบบว่ารวมกันทีเดียวหลายๆวันอย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่ค่ะเดือนหนึ่งก็จะมี2วัน3วันอย่างเงี้ยแล้วแต่ผัดกันไปเพราะว่าเราทำงานเรามีคู่กวาด
อืมโอเค อ่า
เราทำเป็นคู่คนนึงหยุดคนนึงก็ต้องมา
อ๋อเหรออ้าวนี่ถ้าเกิดเรามาทุกๆวันอีกคนนึงเอาอะไรกินวะ <laughs> ก็แล้วแต่เขาอะ
ไม่หมายถึงว่าอย่างเงี้ยเรามาทำเขาก็มาทำอย่างเงี้ยค่ะมาทำได้
อืม อืมอืมอืมแล้วร้านกาแฟล่ะเราทำทุกวันไหม
ใช่ค่ะขายทุกวัน
อืม โหแปลว่าเราทำ12ชั่วโมงทุกวันเราไม่อยากมีวันหยุดมั่งเหรอ
หยุดหนูก็ไม่ได้ทำอะไร
เราชอบทำงาน
ใช่ค่ะเราทำงานมากกว่าถ้าหยุดหนูก็ต้องมาหาพับผ้าเก็บผ้ารีดผ้ากวาดบ้านอย่างเงี้ย
อ้าว
อยู่เฉยไม่ได้มันต้องหาอะไรทำใช่
เป็นคนชอบหาอะไรทำ คือทุกวันนี้เราทำ7วันใช่ไหมวันละ12ชั่วโมงได้เงินเท่านี้แล้วถ้าเราทำเหลือแค่6วันแต่ได้เงินเท่าเดิมเลยเอาไหม
<laughs>
งั้นแปลว่าถ้าได้หยุดเพิ่มสักวันหนึ่งก็คงดีนะ เพราะว่าในเมืองนี่มันแบบ มันยากอยู่นะค่าครองชีพต่างๆใช่ไหมข้าวกะเพราที่เราชอบกินนี่เท่าไหร่
ตอนนี้กะเพราไข่ดาวก็60แล้ว
กวาดถนน12,000วันหนึ่งตกค่าแรงวันหนึ่ง400ใช่ไหมกะเพรามื้อละ60แบบหลายเปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะใช่ไหม
เพราะว่าเราก็กิน2มื้อ
เป็นปกติเลยเนาะรู้สึกว่าคนไทยสมัยเนี้ยแบบกินข้าว2มื้อเป็นปกติไปแล้วอะไม่รู้ว่ามันถูกกว่าหรือว่ามันยังไงนะ2มื้อของเรานี่คือมื้อไหนกับมื้อไหน
ก่อนออกมาทำงานนะคะแล้วก็เลิกงาน
อืม ก็มาทำงานก็เลิกงาน
ประมาณ11 โมงแล้วก็ประมาณทุ่มครึ่ง
อืมโอเคแล้วร้อนไหมทุกวันนี้กวาดถนน โคตรๆเนาะ
นอนมาก
มีเพื่อนร่วมงานแบบเป็นลมอะไรอย่างงี้บ้างไหมคนกวาดถนน
ไม่มีค่ะ
หรอเก่งเนาะเพราะว่าเสื้อแบบหนามากอะนะเอ้หมดแล้วโอ้โหแต่อร่อยจริงนะเราชอบมากก็วันนี้ก็ขอบคุณเนมากนะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากเลยก็รู้สึกว่าอาชีพคนกวาดถนนยังไงก็สุดยอดเว้ยแค่คนมันไม่ค่อยมองเห็นแต่ว่าที่จริงแล้วถ้าไม่มีคนกวาดถนนนะอาชีพไหนก็ทำงานต่อไปไม่ได้เว้ยนะเวลาเห็นคนกวาดถนนนะก็แบบว่าฝากชื่นชมเขาด้วยเนาะผมรู้สึกว่ามันเป็นอาชีพที่ต้องชื่นชมจริงๆนะโอเคขอบคุณเนมากเลยนะโอเคกลับไปหาลูกหาแฟน
หนูกลับได้เลยใช่ไหม
ได้เสร็จแล้วขอบคุณมากค่ะโอเคอ่ะวันนี้นะครับกินข้าวต้มเนาะซึ่งอร่อยมากจริงนะเมนูของเนเนี่ยใครจะไปคิดนะว่าคนกวาดถนนน่ะเฮ้ยมีฝีมือในการทำอาหารนะเว้ยคืออย่าว่าได้คิดเลยว่าคนกวาดถนนเนี่ยทำข้าวอร่อยไหมคุณได้คิดบ้างหรือเปล่าว่ามีคนกวาดถนนอยู่รอบตัวคุณทุกเช้าทุกกลางคืนนะเว้ยเป็นอาชีพที่ผมอยากให้คนเห็นจริงๆไม่ได้อยากแค่เห็นว่าเขาทำข้าวอร่อยอะแต่อยากให้เห็นและจดจำเขาอยู่เสมออยู่ตลอดเวลาเลยว่า มีเขาอยู่ในสังคมร่วมอยู่กับเราเนาะแล้วก็ทำให้เห็นสภาพสังคมนะว่าคือคนกวาดถนนเนี่ยต้องบอกว่าไม่เคยเป็นอาชีพที่ต่ำต้อยนะหลายๆคนอาจจะมองว่ามันจับขยะมันเป็นอาชีพที่ไม่มีคนอยากทำนั่นแหละเพราะเป็นอาชีพที่คนไม่ได้อยากทำนี่แหละถึงเป็นอาชีพที่สุดยอดเว้ยคือมึงไม่ทำอ่ะแต่มันต้องมีคนทำสิ่งนี้แล้วเขาเป็นคนที่ทำซึ่งนับถือใจคนที่เป็นคนกวาดถนนทุกคนจริงๆนะครับแล้วก็บ๊ายบายขอบคุณมากนะเอ้ยเอาน้ำจากไหนเยอะแยะ เฮ้ยไม่ต้อง บ้าไปแล้วโอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณมากจริงขอบคุณมาก บ้าไปแล้วทำข้าวกูแดกยังซื้อขนาดให้กูกินอีกโอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากจริงโอ้ดูดิเขาน่ารักขนาดไหนขอบคุณมากนะขอบคุณมากนะโอ้ยน่ารัก เกินไปนะดูความน่ารักของเขาดินี่คืออาชีพที่คนดูถูกว่าเป็นคนจนมาทำซึ่งเขาจะจนจริงไหมไม่จริงก็ไม่รู้นะแต่ เขาใจใหญ่อะนึกออกไหมซึ่งเวลาออกรายการอย่างเงี้ยผมมีให้เงินทุก EP นะแต่ว่า EP นี้เขาน่ารักนะคือตอบแทนกูด้วยน้ำอย่างนี้ด้วยอ่ะก็ขอบคุณเขาน่ารักจริงแต่กี้พูดถึงเรื่องอะไรวะบ๊ายบาย บ๊ายบาย ทำให้เห็นว่าคนเมืองเนี่ยอยู่ยากนะคือเปิดร้านกาแฟอยู่ก็ไม่พอกินไม่พอใช้ต้องทำงานเสริมด้วยแล้วเขาก็เลือกงานกวาดถนนคุณคิดดูดิว่าเขาทำวันละ12ชั่วโมง7วันน่ะโหสัปดาห์หนึ่งเขาทำ84ชั่วโมงต่อสัปดาห์แม่งเยอะมากเลยนะเว้ยกับเงินเดือน 24,000 อ่ะเพราะว่าเขาทำงานได้เท่าๆกันใช่ไหมประมาณ 12,000 กับ 12,000 ใช่ไหม แม่งไม่ง่ายเลยเว้ยการที่ใช้ชีวิตแบบทุกวันนี้แล้วอะไรที่มันจะทำให้แบบเรายังอยู่ต่อไปได้อะแม่งคืออาหารอร่อยอร่อยเว้ยซึ่งผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นยายเขาแม่เขาลูกเขาอ่ะหรือตัวเขาเองอ่ะที่ยังกัดฟันสู้ทุกวันนี้ได้แม่งเพราะว่ามีอาหารดีๆแล้วก็มีน้ำใจดีๆความน่ารักให้แก่กันแบบเนี้ยนะโอเคยังไงวันนี้ผมนอนบ้านกูเองรายการใครไม่รู้ทำข้าวให้กินก็ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบรายการนี้ก็ฝากคอมเมนต์มาเนาะว่าชอบรายการนี้ยังไงเนาะแล้วก็คอมเมนต์มาได้ว่า EP ต่อไปเนี่ยอยากจะให้ทำเมนูอะไรนะแล้วก็คอมเมนต์มาได้ว่ารายการนี้ควรมีสปอนเซอร์อะไรเข้าเพราะกูว่าทั้งจานทั้งอุปกรณ์ทำอาหารทั้งวัตถุดิบอาหารทั้งเครื่องปรุงแล้วก็นี่เครื่องดื่มอะไรงี้ก็เข้าได้นะครับก็อยากทำรายการนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับพยายามหาสปอนเซอร์อยู่ยังไงก็ฝากด้วยนะครับสมัครสมาชิก50 บาทแล้วก็ Super Thanks ใส่มาได้เลยไปแล้วบ๊ายบาย